กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 10 นะครับ เป็น EP พิเศษสำหรับการชวนแต่งรูปนะครับ พบปะพูดคุยสำหรับคนที่รักการแต่งรูปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะครับ ผมก็ขอแนะนำช่องสั้นๆเล็กน้อยนะครับ ช่องของผมนะครับ ช่อง YouTube ที่คุณผู้ชมดูอยู่นี้นะครับ ชื่อว่าก้าวเดินนะครับ ชื่อของช่องนะครับอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับคอนเทนต์ที่กำลังทำอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ช่องของผมนะครับก็จะมีการนะครับแต่งรูปแจกโทนนะฮะมาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบการแต่งรูปนะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางในการแต่งรูปก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบโทนแต่งรูปนะครับ ชอบสามเหลี่ยมรูปนะฮะง่ายๆก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ ก็จะมีมาแจกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีทริคความรู้เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยๆแต่ละคลิปนะฮะก็จะมีมาฝากบ้างนะครับ เป็นครั้งเป็นคราวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะโอเค ทีนี้เราก็ไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับรูปที่จะชวนมาแต่งในวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นรูปนี้นะครับ อันนี้คือรูปที่ผมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือรูปต้นฉบับนะฮะจะทำให้หญ้านะครับ กลายเป็นสีม่วงนะฮะแล้วก็จะทำให้นางแบบนั้นนะมีความสว่างไสวนะฮะแล้วก็ทำให้ท้องฟ้าวิ้งวิ้งนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อแต่งเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปแต่งรูปกันนะครับ มีเงื่อนไข 2 ข้อนะฮะที่จะสามารถทำตามที่ผมบอกได้นะครับ ก็คือข้อที่ 1 นะครับ จะต้องเป็น Lightroom เวอร์ชันเสียเงินนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีจะไม่สามารถทำได้นะครับสำหรับโทนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับถนัดใช้แอปแต่งรูปหลาย ๆ รูปประกอบกันนะฮะอย่างเช่นแอป Photoroom นะครับ หรือไม่ก็อะไรนะ Snap Speed อะไรนั่นนะครับ ก็ถ้าใช้ผสมกันได้นะครับ ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางแล้วไปปรับใช้ในหลาย ๆ แอปได้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เสียตังค์นะฮะก็สามารถทำในแอป Lightroom ได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่ 1 นะครับ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือเราจะต้องทำการนะครับ เปลี่ยนต้นหญ้าจากที่เป็นสีเขียวนะครับ ให้กลายเป็นสีม่วงก่อน ถึงจะสามารถมาแต่งโทนรูปนี้ได้นะฮะโอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในรูปแต่งนี้นะครับ ผมจะใช้รูปใหม่นะฮะ จะไม่ใช้รูปเดิมที่ผมแต่งไปแล้วนะฮะ จะใช้รูปใหม่ที่มีความใกล้เคียงกันนะฮะ ก็ขอเป็น รูปนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะฮะ เราก็จะไปที่ตัววงกลมนี้นะครับ ที่เลือกเฉพาะนะฮะ แล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะฮะ แล้วก็ เลือกเป็น ต้นแบบ นะครับ แล้วก็กดสลับ ครับผม ทีนี้เนี่ยมันก็จะไปเลือกส่วนด้านหลังนะฮะ ที่เป็น background นะฮะ แล้วผมก็จะไปลบนะครับ โดยใช้แปรงนะฮะ ไปลบส่วนของท้องฟ้า นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะไปในส่วนของสี นะฮะ แล้วก็ เลื่อนไปให้สุดนะฮะ ก็จะได้เป็น สีม่วงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะฮะ แล้วก็ทำการเซฟนะฮะ ก็คือบันทึกสำเนาไปยัง รูปภาพนะฮะ แล้ว ให้คุณผู้ชมนะครับ ต้องลบรูปที่เรา เซฟไปเมื่อกี้เนี่ยออกจากตัว Lightroom นะครับ ไม่งั้นไม่สามารถดึงรูปซ้ำได้นะครับ <coughs> ถ้าสุดนะฮะก็จะเป็นรูปนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มแต่งกันเลยนะฮะ เรื่องของเราจะเริ่มจากแสงก่อนนะครับ ผมขอเพิ่ม รูรับแสงนะครับ ก็ประมาณสัก 20 แล้วกันนะฮะ ผมอยากให้มันมีความสว่างนะฮะ แล้วก็มีความสดใสสดใสด้วยนะครับ ก็เลยจะดึงความสว่างขึ้นมานะครับ ส่วนคอนทราสต์เนี่ยผมจะยังไม่ยุ่งนะครับ ขอไฮไลท์สัก 30 นะฮะ เรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่ารูปนะผมได้ทำการแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการเตรียมตัวไว้แล้วก่อนที่จะมาทำคลิปนะครับ ฉะนั้น อาจจะเห็นผมตกแต่งได้รวดเร็วแล้วก็สวยงามนะครับ ก็อย่าไปคิดว่าผมเก่งนะครับ ไม่ได้เก่งนะฮะ ก็มีการเตรียมมาก่อนแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ทำการเตรียมอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้คลิปนั้นยาวเป็นชั่วโมงนะฮะ ซึ่งมันจะยาวมากเกินไปนะครับ ส่วนของเงาขอสัก บวก 5 แล้วกันนะครับ สีดำนะครับ บวกขอสัก 20 นะฮะ โอเค ลองดูนะครับ อันนี้คือ ก่อน หลังนะฮะ ก็มีความสว่างขึ้นนะครับ ดูสบายตามากขึ้นนะครับ แต่ว่ายังแสบตาอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนอื่นๆกัน นะครับ ไปที่ curve กันเลยนะฮะ ผมจะดึงแค่ ตัว ส่วนมืดขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมไม่อยากให้มีความมืด เยอะ ขนาดผมไม่อยากให้มีความมืดนั้นเป็นความมืดไปเลยนะฮะ อยากจะให้มีความมืดแบบ ออกสว่างๆนะครับ แล้วผมก็จะดึงตัวนี้นะครับ ก็จะดึงเป็น curve มาตรฐานนะครับ มีการขยับเล็กน้อยแค่นั้นนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะฮะ จะไม่ดึงเยอะนะครับ โอเค แล้วก็ จะไปดึงในส่วนของ curve สีน้ำเงิน นะฮะ ผมจะดึงตรงกลางนะครับ เล็กน้อย นะครับ โอเค แล้วก็ ไปในส่วนของสีนะครับ ผมจะดึงไปทางอุณหภูมิเย็นนะครับ สัก-5แล้วก็แต้มสีไปทางสีม่วงอมแดงนะครับ สักบวก5นะครับ ความสดกับความอิ่มของสีเนี่ยผมไม่ยุ่งนะครับ ต่อไปเราจะไปที่ mix สีนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการปรับรายละเอียดของแต่ละสีนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ความเข้มมากน้อยนะครับ ก็สามารถดึงตามความชอบได้เลยนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปตามผมนะครับ ผมจะดึงความอิ่มสัก 5 นะครับ แล้วก็จะเปิดความสว่างสัก 20 นะฮะ เพราะว่าสังเกตแล้วนะฮะ ปากของนางแบบเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมืดนะฮะ ก็จะดึงขึ้นมาสักประมาณ 20 เพื่อให้ balance กับ ผิวของนางแบบนะฮะ ไปที่สีส้มนะครับ สีส้มก็จะเป็นสีที่เกี่ยวกับ สีผิวคนนะฮะ ขอดึงความอิ่มลงสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างเหมือนกันนะฮะ เพื่อให้นางแบบนั้นมีความขาวมากยิ่งขึ้นนะครับ สีเหลืองนี่ขอสัก 40 ขอเปลี่ยนเฉดสีนิดนึงนะครับ แล้วก็ สีเหลืองคุณผู้ชมถ้าสั่งนะถ้าคุณผู้ชมมองเผินๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับว่ามันกระทบส่วนไหนนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ใช้2นิ้วนะ2นิ้วแตะพร้อมกันที่ cursor ของ ความอิ่มสีนะครับ หรือว่าความสว่างของสีก็ได้ แล้วแต่ที่คุณผู้ชมจะปรับนะครับ ใช้ 2 นิ้วกดพร้อมกันนะฮะแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันกระทบกับส่วนไหนนะครับ ในนี้เนี่ยมันจะกระทบกับ ขอบด้านล่างนะครับของใต้แขน นะฮะใต้ข้อศอกนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม นะครับ อันนี้คือเหตุผลนะครับที่ผมปรับ เฉดสีมากลายเป็นออกไปทางส้มๆนะครับ เพื่อให้มันใกล้เคียงกับสีผิวนะฮะ แล้วก็จะดึงความอิ่มนะครับ ความอิ่มลงสักประมาณ 60 นะครับโอเคเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้อาจจะพยายามนะฮะดึงสีให้มัน ใกล้เคียงกับสีผิวมากที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นเงาสีเหลืองหรือว่า สีเขียวนั่นเองนะครับ แล้วก็ดึงความสว่างขึ้นครับสักประมาณ 60 เช่นกันนะครับ ความสว่างทำให้ความเข้มของสีลดลงนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ ก็จะไปที่สีเขียวนะครับ ในนี้เนี่ยผมจะดึงสีเขียวลงให้หมดเลยความอิ่มนะครับ จะลดให้เหลือ0นะครับ 100% เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะไปที่สี มันเรียกว่าสีอะไรวะ สีฟ้าใช่ไหม นะครับ จะดึงจะเพิ่มความอิ่มสักประมาณ 75 นะครับ ก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมชอบ ความอิ่มหรือว่าของสีประมาณไหนนะครับ ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ในการนำไปตกแต่งนำไปใช้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นสีอันนี้คือสีน้ำเงินนะฮะ น้ำเงินขอสักความแค่นี้พอนะครับ <coughs> แล้วก็สี ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะครับขอสักความอิ่มของสีสัก11 11นะครับ แล้วก็ตัวนี้ความสว่างขอสัก19โอเค ส่วนสีม่วงอมแดงผมจะไม่แตะนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราก็จะไปในส่วนของการเกลี่ยสีนะครับ การเกลี่ยสีผมก็จะใช้อยู่3ตัวนะครับ ก็คือส่วนของเงา สีโทนกลางนะครับ แล้วก็ ส่วนของไฮไลท์นะครับ ส่วน โดยรวมเนี่ยผมจะไม่ใช้นะครับผมไม่เคยแทบจะไม่เคยใช้เลยนะฮะ ส่วนของเงานะครับก็จะกระทบกับ ส่วนที่เป็นเงาโดยตรงนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับว่าส่วนไหนเป็นเงาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนแท็บนะครับของเฉดสีเนี่ยไปตรงไหนก็ได้นะครับแล้วเราก็เลื่อนความอิ่มของสีนะครับให้สุดนะฮะเราก็จะเห็น ส่วนที่เป็นเงาทั้งหมดนะฮะว่ามันจะกระทบส่วนไหนบ้างนะครับก็อย่างรูปนี้นะครับก็จะกระทบในส่วนของ ต้นไม้สีเขียวด้านหลังนะฮะที่ด้านหลังสุดที่เป็นภูเขานะฮะ แล้วก็ จะเป็นส่วนของเสื้อนะครับแล้วก็ตรงแขนเล็กน้อยนะฮะที่จะกระทบนะฮะโอเค ทีนี้เราก็มาเลือกสีที่เราต้องการนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น ให้คุณผู้ชมนะครับเลื่อนความอิ่มของสีนะครับมาสักนิดนึงนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นแท็บสีตรงนี้นะครับมันจะขยับนะฮะมันจะขยับ ถ้าเรา ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ เลื่อนหรือว่าไม่ขยับตัวความอิ่มของสีนะครับเวลาเรา เลื่อนเฉดสีแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นแถบสีนะครับแถบสีมันวิ่ง นะฮะโอเคไหมเนี่ยมันจะไม่วิ่งให้เราเห็นนะครับแต่ว่าถ้าเราขยับตัวนี้ปุ๊บมันจะวิ่งเวลาวิ่งเราจะเห็นว่ามันวิ่งไปทางไหนนะครับฉะนั้นขยับมาก่อน <coughs> ผมจะปรับไปสักประมาณ167นะครับเป็นค่าที่ผมเซตมาก่อนแล้วนะ โอเคขอเป็น166แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยขอแค่5ก็พอนะครับแล้วก็ ขอเพิ่มความสว่างของเงานะครับก็คือลดเงาลงนะครับเล็กน้อยนะฮะลดมากไม่ได้นะครับมันจะเสียรายละเอียดนะฮะ ต่อไปสีโทนกลางนะครับก็ ผมจะดึงแค่ความสว่างขึ้นเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าหญ้าด้านหลังนะฮะมันจะมืดไปนะฮะ ก็เลยจะเนี่ยอันนี้คือก่อนเพิ่ม ความสว่างนะครับอันนี้คือเพิ่มแล้วนี่เห็นไหมมันจะต่างกันเล็กน้อยนะฮะผมจะทำแค่นี้นะครับสำหรับสีโทนกลาง แล้วก็ต่อไป จะเป็นในส่วนของไฮไลท์นะครับ ขอสัก ความเป็นสัก10นะฮะแล้วก็230ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการเกลี่ยสีก็จะทำเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปในส่วนของ เอฟเฟกต์นะฮะ ตัวพื้นผิวนะครับผมจะลดลงนะฮะลบ20เพื่อให้ผิวนั้นละมุนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ความคมชัดก็จะลดลงเช่นกันนะครับ สักประมาณ 7 นะฮะ ลดเยอะนะครับ ถ้าเราลดเยอะเนี่ยจะทำให้มันเสียความคมชัดไปนะครับ มันจะมัวๆก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ แต่ว่าในรูปนี้ผมต้องการ feel ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะปรับแค่นี้ ต่อไปนะครับก็จะไปในส่วนของ รายละเอียดนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม รายละเอียดนะครับ ก็จะประมาณสัก 50 แล้วกันนะครับ จะเพิ่มความคมชัดนะครับ ขึ้นมาประมาณ 50 นะฮะ แล้วก็ส่วนเครื่องมือหยิบยั่วเนี่ยจะยังไม่แตะนะครับ แล้วก็จะลดจุดรบกวนนะครับ สักประมาณ 20 ประมาณนี้นะครับ ส่วนจุดรบกวนสีก็จะไม่แตะนะครับ ก็ต่อไปนะครับ เราก็จะไปในส่วนของ เครื่องมือนี้นะครับ มันเรียกว่าเครื่องมืออะไรไม่รู้ อ๋อ มันเรียกว่าเครื่องมือ masking นะครับ เป็นเครื่องมือ ที่ใช้ได้นะครับ เฉพาะสำหรับพรีเมียมนะครับ หมายถึงเสียตังค์ซื้อเป็นรายเดือนรายปีนะครับ จะทำได้เฉพาะที่เสียตังค์นะครับ เราก็ไปที่สร้าง masking นะฮะ แล้วก็ ผมก็จะเลือกเป็น ท้องฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ เลือกเป็นท้องฟ้าปุ๊บมันจะสแกนให้เลยนะครับ ก็จะเลือกมาแค่ท้องฟ้านะครับ ส่วนของนี่นะคุณผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีคำว่า mask 1 เห็นไหมฮะ ส่วนที่เป็นสีขาวก็คือด้านหลังนะฮะของนางแบบนะครับ ก็คือส่วนของท้องฟ้านะครับ ส่วนที่เราเลือกที่จะปรับนะครับ ผมจะเลือกเป็นนะจะไปปรับในส่วนของสีนะครับ สัก 56 เพราะว่าผมอยากจะให้มันดูสดใสสดใสนะครับ เพื่อให้เข้ากับสีม่วงนะครับ ให้เข้ากับ อารมณ์ที่ผมอยากจะสื่อในรูปนี้นะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ไปเลือก masking ใหม่นะครับ เลือกคนนะฮะ แล้วผม ลดความสว่างลงหน่อยนะครับ
แล้วก็ สี
โอเค เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพนี้นะฮะ ก็ สำหรับใครนะฮะที่ดูแล้วแบบรู้สึกว่ามันมืดไปนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างได้นะครับ ก็ให้มันสว่างขึ้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ย สำหรับใครนะครับที่อยากได้โทนนี้นะครับ แล้วก็จับโทนนี้ไปใส่ในรูปเลยเนี่ย มันจะไม่ได้นะครับคุณผู้ชมผมจะตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะ Copy นะครับ คัดลอกการตั้งค่านะครับ เลือก Masking ด้วยนะฮะ ปุ๊บ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็ไปเลือกรูปนะฮะ ก็เป็น นะครับ สมมุติว่าผมเลือก รูปไหนดี สมมุติว่าผมเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับ วาง ปั้ง เห็นไหมฮะ ด้านหลังเนี่ยมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะเรียกว่าอะไรดีนะฮะ ออกสีดำๆนะครับ มันจะไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย วิธีการก็คือ ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปทำการแปลงนะฮะ รูปภาพด้านหลังนะครับ ก็คือส่วน background ที่เป็นหญ้าสีเขียวนะครับ ให้มันกลายเป็นสีม่วงก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับ ให้มันกลายเป็นสีม่วงแบบนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ให้มันกลายเป็นสีม่วงแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะมาวาง ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้โอเคไหม เดี๋ยวมันจะทำตัวนี้ให้ดูแล้วกัน โอเค เป็นรูปนี้นะครับ อันนี้ขอ reset ทั้งหมดเลย reset การปรับแต่ง โอเค อันนี้คือ reset แล้วนะครับ background เนี่ยผมได้ทำการเปลี่ยนเป็น สีม่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาวางเลยนะฮะ ปั้ง ปุ๊บ เห็นไหม เราก็จะได้เลยโทนที่แต่งเมื่อกี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนด้านหลังปุ๊บ มันก็สามารถเอาโทนมาวางได้ แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนด้านหลังก็จะเอาโทนมาวางเลยยังไม่ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คุณผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะฮะ ชอบไม่ชอบก็สามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอนะครับกำลังใจของละ1ไลค์1ติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย